เย้ เย้ ฮึ ฮึ เย้ นี่แน่ เย้ นี่จิ้ม อะไรแบบนี้ เย้ เย้
เป็นความคิดที่ไม่ดีเท่าไหร่หรอกนะ
ของแบบนี้มันอยู่ที่กึ๋นไรเดน ครั้งหน้าถ้าฉันเจอซับซีโร่ฉันควรจะขอบคุณเขาที่ทำให้ฉันได้ไอเดียเจ๋งๆ โอ้ย
เห็นไหมบอกแล้วไม่ฟังเอง ก็ดีกว่าที่คาดไว้หน่อยนึง
โอ้ยต้องทนอยู่อีกนานแค่ไหนวะเนี่ยเราอยู่ที่นี่มาเกือบเดือนแล้วฉันสร้างหนังของฉันไม่ได้หรอกนะจักรวาลเอาเวิลด์นักรบเวทมนต์ยังไม่เห็นสักตัวเลยเนี่ย
นายมาเพราะแบบนี้เหรอ
ลูกแข้งบอกว่าจะเปลี่ยนเส้นทางชีวิตฉันไปตลอดกาลใช่ไหมแล้วแกดูมันเปลี่ยนสิ แฟนเก่าฉันเขาเสียใจแน่เลยที่เลิกกับฉันวันนั้นเนี่ย
เห็นแก่ตัวชะมัด
อุ๊ยตายดูมันพูดมึงมาที่นี่เพื่อจะเอาดาบมึงคืนหรอก
พวกเราต่างก็มีเหตุผลกันทั้งนั้น เหตุผลบางคนอาจจะดีหน่อย แต่เรามาที่นี่ไม่ได้มาเพื่อทะเลาะกันหรอกนะ เราอยู่ที่นี่สู้เพื่อเอิร์ธเรียม
ถึงเวลาบ้านั่นแล้ว
และในวันนี้หนึ่งในพวกเจ้าจะถูกคัดเลือกไปสู่การประลอง
ข้าคนเดียวหรอกเหรอครับที่เอาโวมากันหลายคนไม่ใช่เหรอ
กฎการประลองนั่นทำให้ผู้สร้างนั้นได้เปรียบ และใช่แล้วอาเวอร์เป็นผู้สร้าง
นายก็รู้อยู่ว่าทำไมฉันไม่เคยถามเรื่องนี้แต่เราได้อะไรจากการประลองครั้งนี้
เอิร์ธเรียมและอาเวอร์อยู่กันอย่างเสมอภาคมาอย่างยาวนาน แต่อาเวอร์นั้นแข็งแกร่งมาก หากชนะ พวกเจ้าที่แข็งแกร่งอยู่แล้วก็จะแข็งแกร่งขึ้นไปอีก
ผมก็คิดว่าคุณชื่นชมเอาโวซะอีก
มันเป็นสถานที่เรียนรู้ที่ดี มีความมั่งคั่งและสวยงาม แต่อาณาจักรเราไม่ได้มีเป้าหมายและยึดมั่นในสิ่งเดียวกัน ที่อยู่ร่วมกันอย่างสงบได้เพราะอาโวยำเกรงต่อพลังของเรา แต่ถ้าเราอ่อนแอ จากคู่แข่งก็จะกลายเป็นศัตรู
ข้าจะไม่แพ้แน่ท่านลูแคง
อย่างแรกเจ้าต้องชนะการต่อสู้ตรงนี้ให้พวกเราเห็นก่อน หนึ่งในพวกเจ้าที่อยู่ถึงคนสุดท้ายจะถูกเลือกออกมา ไรเดน ก้าวออกมา
<laughs> ฉลาดเลือกนี่หว่า เอาไก่อ่อนมาคนแรก
เจ้าต้องเผชิญหน้ากับเขา จอห์นนี่เคส
เตรียมตัวแพ้ไว้ยัง
โอเค จัดไปอย่าให้เสีย แต่จำเอาไว้ด้วยแล้วกันไอ้บ้านนอก ฉันนี่แหละดาวรุ่งศิลปะการต่อสู้ตัวจริง ฉันไม่คิดว่านายจะรับมือมันไหวหรอกนะ
ฉันพร้อมอยู่แล้วจอห์นนี่เคส พร้อมเสมอเลยด้วย เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้สู้กัน
เออ ยินดีต้อนรับ
เคนชิทาคาฮาชิ เจ้ารายต่อไป
แกมีพรสวรรค์ไรเดน แต่แกก็ยังมือใหม่อยู่ดี
ไม่ว่าฉันจะขาดอะไรไปใจฉันมาทดแทนได้
มันอยู่ที่พลังไม่ใช่ใจที่จะเอามาชนะ ข้ารู้เพราะว่าข้าเคยเจอมาหมดแล้ว จ้า
ยังสงสัยในความสามารถฉันอยู่หรือเปล่า
ไม่มีแล้ว เจ้าได้รับชัยชนะยังใสสะอาด
เจ้าพักได้แล้วไรเดน ค่ำนี้ต้องเจอคู่ต่อสู้คนสุดท้ายของเจ้า
อ๋อกูไม่แปลกใจเลย
ให้หนึ่งแบงค์เทา แกบอกกังเหลาชนะ
เอาให้น่าสนใจหน่อย เซนโตะละว่าไง
<laughs> ไม่ให้หรอกเว้ย
ไรเดน กังเหลา ผู้ชนะในรอบนี้จะได้เป็นตัวแทนเอิร์ธเรียมให้ประชันกับเอาเวิลด์ เป็นภารกิจที่อันตรายและไม่ควรประมาท เจ้าสามารถถอนตัวได้แต่ต้องทนอยู่กับความอับอายของตัวเอง
ข้าเลือกที่จะสู้
ข้าก็ด้วย
ขอให้พวกเจ้าโชคดี
ยอมรับเถอะไรเดน นายไม่เคยเอาชนะฉันได้เลย วันนี้ก็เช่นกัน
ไม่เหรอ พวกพระที่สอนเราอย่างหนึ่ง ค่าคงที่เดียวในจักรวาลคือการเปลี่ยนแปลง
เอื้อ
ทุกอย่างย่อมมีครั้งแรกกลางเหลา
พวกเจ้าทุกคนทำได้ดีมาก และเจ้าไรเดน ข้าไม่แปลกใจเลยที่ผลออกมาเป็นอย่างนี้
นี่ข้า ยินดีด้วยไรเดน
สำหรับการประลอง เจ้าต้องมีสิ่งนี้ มันถูกสร้างจากเทพอาวุโส มันทำให้ผู้ใช้มีพลังแห่งแสงและสายฟ้า เอาละ เจ้าลองใช้มันดู
เฮีย โอ้แม่เจ้านี่มันเหมือนในหนังของฉันเลย
สุดยอดมากเลย แต่ว่ามันจะเป็นด้วยเหรอ
มันทำให้เจ้าแข็งแกร่งและมีพลังอำนาจ ชาวอาโวที่ต้องเจอก็เป็นพวกนักเวทตัวฉกาจ เครื่องรางนั่นใช้ลงสนามได้
เจ้าต้องระวังตัวนะไรเดน เพราะมันอันตราย หรืออาจถึงตายได้
อย่ากังวล ผู้เข้าร่วมประลองไม่เคยมีใครรับบาดเจ็บสาหัสหรือถูกสังหาร ข้าไม่เคยส่งนักรบของข้าไปตายใน Mortal Kombat เราจะออกเดินทางกันในอีก7 วันไปเมืองหลวงซุนโดของอาโว การประลองจะจัดขึ้นที่พระราชวังขององค์หญิงซินเดล อาโวสามารถเป็นได้ทั้งสัตว์ประหลาดและมีพิษภัยต่อชาวโลก อย่าไปอยู่ในอุบายของพวกมัน จงจดจ่ออยู่กับงานที่ได้รับมอบหมาย
อืม อืมเอ้า ไงสมชาย ความรู้สึกตอนนี้เหมือนไม่ได้อยู่ในกรุงเทพอีกแล้ว โอ้แม่เจ้า เหมือนฉันจะมาไม่เสียเที่ยวแล้ว
พวกเราเป็นแขกนะจอห์นนี่ หัดเคารพกันบ้างสิ
ง้อ
ยินดีต้อนรับท่านลูแคง
ขอบพระคุณองค์หญิงมิเลนา
ท่านจำน้องสาวข้าได้ไหม
แน่นอนเจ้าหญิงคิทาน่า ข้าขอแนะนำให้รู้จักจอห์นนี่เคสกังเหลา เคนชิทาคาฮาชิและแชมเปี้ยนของเอิร์ธเรียม ไรเดน
หวังว่าจะเตรียมตัวมาดีนะไรเดน เพราะว่านักรบของเรามุ่งมั่นกับชัยชนะเป็นอย่างมาก ไม่มีอะไรแล้วล่ะ มันก็นานมามากแล้วที่เราได้รับชัยชนะ
เจ้าหญิงมารีน่า เรากลับกันได้แล้ว องค์หญิงซินเดียรอเราอยู่
ขอบคุณธัญญา
นั่นพวกเอเธอเรียน แล้วก็ชาวคาเหรอ
พวกหกแขนเป็นชาวนักนาดาว
นักบวชเคยเล่าให้ผมฟังแต่พอเจอตัวจริงแล้วเจ๋งเป็นบ้าเลย
แต่ท่านราชินีต้องจ่ายเงินมหาศาลให้กับเทศกาลนี้มากทีเดียว ข้าชื่นชมเจ้าหญิง ข้าไม่ได้บอกว่ามันไม่ดี สำหรับชาวอาโวนี่ถือว่าเป็นเกียรติมาก และข้ากับพ่อเจ้าก็รู้จักกันดี
นี่ผู้รักษาการ เส้นทางของพวกเรามันควรจะโล่งนะ จะให้รอเหรอ
แล้วจะให้ข้าปล่อยเช่าแต่กับท่านที่ติดเชื้อเข้ามารอไปฆ่าฝ่าบาทผู้ที่ถูกจับกุมก็ยังอยู่ในนี้แทนที่จะให้รายงานตัวเพื่อกักกัน
จะให้ชาวเอิร์ธเรียไม่พอใจไม่ได้ ลีเหมย เป็นผู้รักษาการที่ชุนโด เธอต้องทำให้มันดีกว่านี้ เพราะว่าเขาคาดหวังกันมาก
องค์หญิงเบเลน่าดูท่าทางจะไม่กินเส้นกับผู้หญิงคนนั้นสักเท่าไหร่หรอกนะนั่น
ลีเหมยเป็นผู้นำกองทัพอุมกาติต้องคอยปกป้องพระราชวัง ซึ่งเรื่องที่พ่อของราชินีมิเลนาถูกสังหารมันควรจะอยู่ในการดูแลของเธอ ระวังตัวด้วย อย่าทำให้ตัวเองเสียแรงเปล่าล่ะ
ถ้าหากว่าผมแพ้ล่ะในทัวร์นาเมนต์
จงมีสมาธิกับสิ่งที่จะทำ เพราะสิ่งที่จะทำสามารถควบคุมได้
เอาไป10 กะโหลกเหมือนในหนังฉันชะมัดเลย
นั่นนายพลเซา อย่าให้เขาทำนายเสียขวัญได้
จะเป็นข้าหรือชาวเอิร์ธเรียมนี่ที่จะหนังเหนียวกว่ากัน
นายอยากจะวัดกับเขาสักตั้งไหมล่ะ เดี๋ยวไรเดนจะ
จะพิสูจน์ตัวเอง ในเร็วๆนี้
หวังว่าจะงั้น ตอนคนของแกแพ้มันคงยอมรับความจริงไม่ได้
แบบนี้ดีกว่าท่านนายพล
นี่แกยังไม่ได้บอกชาวเอิร์ธเรียมอีกหรอว่าการต่อสู้นี้ถ้าแพ้จะเป็นยังไง
คิดว่าพวกเขาจะแพ้สินะท่านนายพล แล้วท่านล่ะ คิดว่าท่านจะสามารถชนะศึกนี้ได้หรือเปล่า
เราจะจัดการผู้ท้าชิงของแกลูกแข่งมันจะไม่ได้รับชัยชนะ
ยินดีต้อนรับ สมาชิกของหมู่บ้านศักดิ์สิทธิ์ ยินดีต้อนรับกับแขกชาวเอิร์ธเรียม เรารวมตัวกันอีกครั้งเพื่อให้เกียรติสามีผู้ล่วงลับ เพื่อเปิดงานประลองที่เขาสร้างขึ้นกับท่านลูแข่ง เพื่อส่งเสริมให้ทุกอาณาจักรอยู่กันอย่างสงบสุข หวังให้ดวงวิญญาณของเจเรตมองพวกเราด้วยความภาคภูมิใจจากสถานที่อันแสนสงบในป่าแห่งการคงอยู่ ท่านลูแข่ง
ราชินีซินเดล ถือว่าเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้รับเชิญพวกเราอีกครั้ง
เรายินดีต้อนรับท่านอยู่แล้ว เอาล่ะ ให้เราพบแชมเปี้ยนของท่านที
แชมเปี้ยนของเอิร์ธเรียมคือไรเดนขอรับฝ่าบาท เขาได้รับหน้าที่นี้โดยผ่านการคัดเลือกจากนักสู้เอิร์ธเรียมที่แข็งแกร่งมานัดต่อนัด
ดูเป็นกังวลนะ หนุ่มน้อย
ข้าคือคนแปลกหน้าในต่างแดนนะครับ อาจจะตื่นเต้นนิดหน่อยเพราะต้องสู้กับคนที่แข็งแกร่งที่สุดแน่นอน ก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ
อย่างที่เจ้าพูด งั้นต่อจากนี้ก็จะลำบากหน่อยนะ เริ่มณบัดนี้ ประเพณีที่สืบต่อมาอย่างยาวนานการประลองคู่แรก ทหารเอกแห่งเมืองซุนโด ลีเหมขอให้เธอปกป้องความเกรียงไกรของอาณาจักรเราไว้ และรักษาระเบียบของเมืองหลวงเราไว้ด้วย
ฝ่าบาทเพคะ ข้าจะปกป้องบ้านศักดิ์สิทธิ์และเอาเวอร์ด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่ข้ามี
งั้นเธอก็ทำเกินความคาดหมายของฉันเป็นอย่างมาก จำได้ไหม ถ้าเจอเรดไม่ขอเธอไว้ เธอไม่ได้มาอยู่ตรงนี้หรอก
เจ้าแค่ต้องทำให้มันเต็มที่ที่สุด แล้วที่เหลือจะตามมาเอง
ครับ ท่านลูแคง
มาดูกันว่าเจ้าจะทำได้สักแค่ไหน
หวังว่านี่จะเป็นชัยชนะแรกของข้านะ
ฉันจะต้องเหนือกว่าเจ้าชายเอิร์ธเรีย
ขอบคุณสำหรับการประลองในครั้งนี้
ต้องขอชมเชยสำหรับการต่อสู้ที่ดีไรเดน มาดูกันว่าการต่อสู้ต่อไปจะเป็นยังไง นายพลเชา เจ้าเลือกใครมาเป็นนักสู้รายต่อไป
ฝ่าบาท ข้าเลือกเรโกะมาเป็นนักสู้คนที่สองตามคำสั่ง ตอนเป็นเด็ก เรโกะเป็นเด็กกำพร้าในช่วงสงครามคาฟละแม้ว่าจะถูกจับกุมตัวแต่เขาก็ยังไม่สิ้นหวังเขาฉีกกระชากและรอดออกมาได้ หลังจบสงครามข้าเลยนำตัวเขามา ทำให้เขากลายเป็นทหารหาญกล้าจนกลายเป็นกำลังหลักในการสู้สงคราม
เฮ้ยฮะ ฮึ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮะ แกมีสังกัดกองกำลังหรือเปล่า หรือว่าแกเคยสู้ตายในสงครามไหมวะ
ก็ไม่เคยสักอย่างเลยอะ
งั้นแกก็ยังไม่พร้อมไอ้ชาวโลก และนี่จะเป็นสงครามสุดท้ายของแก
Fight! เป็นไงเล่าโดนชาวนาเล่นน่ะ ข้าพร้อมสำหรับการต่อสู้ครั้งต่อไปแล้วครับ ต่อไปจะเป็นใครเหรอ
ทนไว้ก่อนหนุ่มน้อย เราจะเลื่อนมันไปก่อนจนกว่าจะถึงวันพรุ่งนี้ หวังว่าข้าจะเจอทุกคนในงานเลี้ยงเย็นนี้นะ
อืม อืมอืม อืม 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 อร่อยอืม
คือว่าอายุหมื่นกว่าปีเลยเหรออุ้ยแต่คุณสวยซะขนาดนี้เนี่ยนะ
คุณเห็นอะไรในตัวเขาเนี่ย
เขาเป็นฮีโร่ไรเดน ถึงเขาจะไม่รู้ตัวก็เถอะ เจ้าจำทุกคนที่นี่ได้หรือเปล่า
เท่าที่ฟังมาก็หมดแล้วนะ ยกเว้นเขา
นั่นคือเรน นักเวทสูงสุด นั่นไม่ใช่ชื่อจริงเขา แต่เขาสามารถใช้พลังในการควบคุมน้ำได้
ท่านดูไม่ดีเลยองค์หญิง
ข้าสบายดีนะธัญญา
ข้ารู้นะว่าต้องเจอกับมิเลน่าแต่ว่าต้องเจอกับธัญญาด้วยเหรอ
ถ้าตามหลักแล้ว นายไม่ควร แต่ถ้าเป็นงั้นนายจะถูกทดสอบ
ทำไมอ่ะ
อุมกติเหมือนกับธัญญา ทั้งสองต่างเป็นนักรบ ถูกเลือกโดยบุตรสาวคนแรกที่เกิดในอาร์เวิลด์ตั้งแต่เด็กๆ พวกนางถูกฝึกเพื่อให้ปกป้องอาณาจักร
คงเกิดปัญหาบ่อยแน่เลยถึงต้องหาคนมาทำหน้าที่แบบนี้อะนะ
ในอดีตแสนยากเย็น ในช่วง10,000 ปีของการปกครองโดยราชินีซินเดลคือช่วงที่ดีที่สุด และบรรยากาศเหล่านั้นก็หายไป
สามีของฉันเจเรตเชื่อว่าเราจะอยู่ร่วมกันได้ในอนาคตอย่างมีความสงบสุขเพื่ออนาคตที่สดใส ขอให้ไม่มีความลับใดฉีกขาดความสัมพันธ์ของพวกเรา
ข้ารู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มาที่นี่และพบกับทุกคนองค์ราชินี และข้าเห็นแล้วว่าอะไรที่ทำให้เราอยู่ร่วมกันได้แบบนี้
เฮ้ย พวกเราไม่ได้ต่างกันมากหรอก เจ้าแชมเปี้ยน
คือขอโทษนะ
หูหนวกหรือไงเอิร์ธเรียมน่ะมัน
พอได้แล้ว นายพล
ขออภัยครับท่านองค์ราชินี ข้าอาจเพลิดเพลินไปกับหงทองเลเจนซี่มากไปหน่อย ถ้าท่านจะให้
เจ้าไปซะ